บิว ภูริพล บุญสอน แรงไม่หยุดคว้าเหรียญทองวิ่ง สองร้อย เมตร พร้อมทำสถิติประเทศไทยอีกครั้ง เจ้าบิว ภูริพล บุญสอน ลมกรดหนุ่มจากสมุทรปราการ เจ้าของเหรียญทองวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย คว้าอีกหนึ่งเหรียญทอง ในประเภทวิ่ง สองร้อย เมตรชาย ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ด้วยเวลา ยี่สิบจุดห้าแปด วินาที คว้าเหรียญทองพร้อมทำลายสถิติประเทศไทยการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ศรีสะเกษเกม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ไฮไลท์อยู่ที่วิ่ง สองร้อย เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ บิว ภูริพล บุญสอน ลมกรดดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากสมุทรปราการ ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก ด้วยสถิติ ยี่สิบจุดห้าแปด วินาทีพร้อมทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติ และสถิติประเทศไทย ที่เหรียญชัย ศรีหวงศ์เคยทำไว้อยู่ที่ ยี่สิบจุดหกเก้า วินาที ในกีฬาซีเกมที่บรูไนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเป็นการทำลายสถิติรายการที่สองของนักวิ่งวัย สิบหก ปีด้วย ส่วนอันดับที่สองคือธวัชชัยหืมเอียด จากจังหวัดชัยภูมิ สถิติ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด วินาที อันดับสาม ชยุทธคงประสิทธิ์จากกรุงเทพมหานคร สถิติ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหก วินาที ทั้งนี้ภูริพลยังเหลือลุ้นคว้าเหรียญทองอีกหนึ่งรายการ คือ สี่คูณร้อย เมตรชาย แข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ นอกจากนี้จากสถิติที่ทำได้ทั้ง หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร ทำให้สามารถทำสถิติผ่านเกณฑ์ Qualify เข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกในประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร ซึ่งจัดแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศโคลัมเบียอีกด้วยส่วนฝ่ายหญิง สุพนิช ภูลเกิด จากกรุงเทพมหานคร ทำเวลาได้ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด วินาที คว้าเหรียญทองไปครอง เป็นเหรียญทองที่สองของเจ้าตัว หลังจากวันแรกได้เหรียญทองจากวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงมาแล้ว ส่วนเหรียญเงิน สุวิมล สะเทียนทอง จากจังหวัดกำแพงเพชร ทำเวลาได้ ยี่สิบสี่จุดหกสี่ วินาที เหรียญทองแดง ออนอุมาเชษฐา จากจังหวัดนครพนม ทำเวลาได้ ยี่สิบสี่จุดหกแปด วินาที